ปืนที่เล่นง่ายที่สุดใน Free Fire ใน patch นี้ปืนกอซ่านั่นเองครับผมวันนี้ผมจะไม่นำกระบอกนี้เลยคนดูผมบอกเลยว่ายิงแบบไม่ผิดหวังแน่นอนใครก็ได้เล่นได้หมดเลยขอแค่มี skill เหยี่ยว skill ลูน่า skill โมโคเราไปรอดูคลิปนี้กันเลยนะผมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาดูกัน ทุกคนคิดว่า damage ของกอซ่าจะเม็ดเท่าไหร่พี่กายมาคิดว่ากอซ่าถ้ายิงตัวเม็ดเท่าไหร่ เอาแบบกอซ่าธรรมดานะ
ยี่สิบ
ยี่สิบหรอ
ไม่รู้
เอาแบบแรงสุดเท่าไหร่พี่คิดว่าเท่าไหร่พี่ลองแบบลองลองก็บอกให้ลองไง
ไม่รู้เลย ประมาณ สี่สิบ
สี่สิบอ๋อประมาณสี่สิบเหรอ โอเคพี่กายบอกว่าสี่สิบนะ
ใช่
ก็คือแรงที่สุดก็คือสี่สิบใช่ไหมที่พี่คิดไว้
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันคนดูว่าจะสี่สิบหรือเปล่า
ผมมีซิดอัพปืนนะใครจะเอาอะ
พี่ไม่เอา พี่มาดูตรงนี้แล้วต้นเครื่องตัวนี้มีคนมา
ใครเอาเปล่า
เรียบร้อย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
เออ ออกไอเคอะ
ยังไม่เอ็กนะอันนี้คือยังไม่เอ็กนะพี่
ข้างบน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 ครับ
เฮ้ยมีคนขี่รถมา โอ้โหเข้าหัวเม็ดเดียวเต็มคาราเบลเลยช็อตนี้
กายเอามัน กายผมยิงช่วยไม่ได้นะ
อยู่ไหนพี่กายพี่ยิงตัวไหนอะ
ฝั่งนู้น
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้วหลังคา
ล้มแล้วพี่
ตัวนี้เกาะเกิดแบบหายหมดเลยโดนเรายิงคนโด เกาะบินหมดโดนกอซ่าเจาะนะครับผม แตกกันหมดเลย
ปืนแรงในตำนานมันแรงมาตั้งแต่นั้นแล้วปืน
จริง แรงมานาน
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนะพี่
มาเจอแบบมาเจอเหยี่ยวแพทนี้เข้าไปคือแบบแรงจัดครับอีก
ปืนแรงแต่ว่าไม่
เหยี่ยวเปลี่ยนชีวิตกอซ่า
ไม่มี
แต่มันยิงง่ายนะพี่มองว่ากอซ่ายิงง่ายมากแล้วแบบมันหาง่ายด้วยคือแบบสี่ร้อยในตู้คือเล่นได้เลยนะครับพอดูเอา
คนไม่ค่อยเล่นกัน
skill แบบเซตนี้ไปเล่นแบบเล่นได้เลยนะอืม แต่ว่าจะแบบตัวบางๆหน่อยต้องเล่นแบบระวังระวัง อยากปิดสกอร์เร็วๆเนี่ยเอาเซตนี้ไปเล่นลองดูกอซ่าบอกเลยยิงมันแน่นอนถ้าได้ยิงนะ
ใช่เปล่า
เออใช่ ไม่ได้คิดจุด้วย
มันหนักอะมันลากลากลากไม่ค่อยขึ้นนะ
ไม่ได้หลอก
เป็นนะผมจบตอนนี้เลยเหลืออีกกี่เกม
ใช่กอซ่ามันจะแบบยิงไม่ค่อยขึ้น โดนโดนเหรอพี่นั่งพี่พี่อยู่ในเมืองนี้แล้วป่ะน้อง
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งโอ้โหโดนขาแข็ง
เฮ้ยมันใช้
เบอร์สี่ชุบได้นะพี่
มันใช้ไลล่าเหรอ
ในบ้าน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 มันมีอยู่
ได้พี่
เมืองนี้ไม่มีใครลงอ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งย้อนกลับไป
ตีหนึ่งเลยพี่
จะไปชุบ
ชุบได้ไหมเนี่ย
เอาครับ
ไม่ได้พี่มันมาแล้ว
ผมผมซุบได้ผมซุบได้
พี่คิดคิดคิดผมละ
เอาดีๆ
โอ้โห
นะ
พี่เนี้ย
รีบตายเลยรีบตายเลยทั้งนั้นรีบตายเลย
แล้วตอนนี้มันโดนโคคอนไปสองชุดแล้วนะทำไมไม่ตายวะ
มันเปิดเกาะเปล่า
โคตรเจ็บเลยตัวเนี้ย
แล้วผมติดอะไรไม่รู้เลย
พี่ติดอะไร
skill ตัวใหม่หรือเปล่าพี่
พันยาไม่ขึ้นอ่ะ
มันล็อกขาเปล่า
ผมโดนล็อกขาไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ อะไรหน้าใยแมงมุมอ่ะ
ตัวใหม่ตัวใหม่ อ๋อแมงมุมด้วยโอ้โหแม่งเล่น skill ล็อกขาเลยนี่หว่าทีนี้
เออ
โอ้พี่มันมาว่ะ
อ่ามันวิ่งมาบ้านนี้แล้ววิ่งมาบ้านนี้แล้วบ้านสองชั้นเนี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่มันมาว่ะ
พี่มันดาวไปหนึ่งพี่ มันอยู่บ้านไหนอยู่บ้านสามชั้นเหรอ
โอ้โห ไกลๆก็มีพี่
ไกลๆไหนพี่มองไม่เห็นว่ะ
แถวๆฝั่งนี้พี่
ของผมพี่ไกล
ไกลๆดาวไกลๆดาว
เข้าบ้านไปตัวหนึ่งพี่
แตกสองแล้ว
บนบ้านพี่ไกล
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว
เจอมันไหมเนี่ยอยู่ในห้องเหรอ
จะตายแล้วนะมันจะตายแล้วนะ
โอ้จะแตกแล้วพี่ จะตายแล้ว
อ้าวอยู่ในนี้เหรอไม่เห็น ดาวดาว กล้วยก็ไปใส่ชุดเหมือนมันไงปกติพี่จะเห็นชุดคนอื่นมันเป็นสีดำหมดไง งงเลยทีนี้ แรงจัดคนดูผมว่ากอซ่ายิงง่ายกว่า เอ เค ด้วยพี่กายคือแบบมันมันนิ่งอ่ะด้วยความที่มันช้าใช่ป่ะกระสุนมันจะแบบตามตัวได้ง่ายกว่าผมว่าแบบมันพอดีพอดีอ่ะ อืมแต่ผมใช้ skin นี้นะกอซ่าเลเวลเจ็ดนะคนดูนะ
มันไม่ดีดโอ้โห
ไม่รู้ว่า stack เสริมคืออะไรเวลาวิ่งแล้วอันนี้ป่ะอ๋อเวลาสร้างความเสียหายเมื่อเรามีเลือดกับฝั่งตรงข้ามจะแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอะไรทำไมมันแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไปที่คลังแสง
ถ้าผมมีเลือดเยอะกว่าศัตรูศัตรูจะแบบว่าโดนผมยิงแรงขึ้นเรื่อยๆนะ แรงขึ้นตามจำนวนเลือดที่ห่างกัน
เมืองนี้มีปะวะ
ไม่มีไม่มียังไม่ได้ฟาร์มเลยเหมือนนั้นอ่ะผมจะมาเปิดตู้พี่ไกลมามามาเอาของมา เสื้อคงเสื้อเกาะ อ่าทุ่งหญ้ามีตัวนี้
พบศัตรูแล้ว
มาหนึ่งโอ้เชื่อใครจะรอดวะวิ่งเงี้ยไม่ใช่ ไม่ต้องลากหัวเลย เข้าบ้านไปแล้วกล้วยบ้านซ้ายมือหลังที่สองระวังนะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว Team Wipeout.
ตายเลยน้องตายเลย โอ้กอซ่า X ไหม X โอ้โหธรรมดาหมดเลย กอซ่า X อยู่ไหน
ดรอปยาก
ไม่มีว่ะ
ต้องรอไอ้ดรอปอย่างเดียวพี่
เออในตู้ก็มีนะแต่มันหายากตกยากมากในตู้เนี่ย แรงมากแรงแบบแรงตะโกนเลยอ่ะ
ใช่เปล่า
เอ เคยังยอมใช่พี่กายมันแรงจริงมึงมึงลองมายิงมึงลองมาจับไปเล่นดูไป
แรงแก่ครับ
ไปตรงนั้น
ไปพี่มีตัวมีตัว
จะตายจะตายซากมากซากมากตอนนั้นอ่ะ
ตายหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมากขึ้นอ่ะยังไม่แตก
ดาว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 
สวยสวย
มีอีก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 
ในเมืองป้าเมื่อกี้ หรือว่าตรงเมืองยิงตายไปละ
ไกลไกลยิงพี่ตัวตัวไกลยิงไกลไกลยิงตัวนั้น
เราต้องขึ้นแบบขึ้นเป็นคู่กันอ่ะต้อง
บ้านไหน
ยังไง
เล่นคู่กันหน่อยอ่ะ
ในเมืองพี่
มามามาพี่มีเครื่องดีดพี่มีเครื่องดีดตัวไหนยิง
นู่น
ฝั่ง
บ้านหลังนู้น
นู่นพี่เจ็บ
บ้านพี่
บ้านหลังนู้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
บ้านขวาบ้านขวา
ตายตาย ขึ้นเป้าดาวแล้ว มันซุปตัวเอง
เท้าขึ้นกูปะ
บ้านนี้ก็มีพี่บ้านนี้มีบ้านนี้มี
หมาเยอะเลยอ่ะ
พี่ศพนี้มีกอซ่าเอ็กนะพี่
ใช่เหรอข้างล่างเหรอ
ใช่พี่
มีคนลงแล้วใหม่ตรงกู หัวกับกูตายว่ะ กูก็เจาะไอ้วอลเหมือนกันน้อง อยู่กับกล้วยเหรอกล้วยกล้วยเอาขึ้นมาส่งพี่ได้ปะ
ใช่พี่
กล้วยได้ปืนอะไร
ใช่พี่ เดี๋ยวผมเอาไปให้
โอเคโอเค
ตอนนึงพี่ผมโดน
ดูตัวไหนวะน้อง
ลูกเจ็บพี่
เอาไปละพี่ยิงให้ดาวมาดาว มันมีสามตัวตัวนั้นน่ะ
เอาพี่
โอ้โหระยะนี้แม่งไม่ละห้าสิบ
เจ็บเจ็บ
มันน็อกโมตัวหนึ่ง บ้านนี้บ้านนี้
พบศัตรูแล้ว
ใช่สามตัวเลย
ผมพี่ลืมบอกให้ทุกคนซื้อเครื่องดีดว่ะมันหมดเวลาแล้วมั้งน่ะ
โดนมันแล้ว โดนผมแล้ว
ยังพี่ยัง
โอ้โห ทำไมกอซ่าเอ็กมันเร็วอ่ะมันเร็วขึ้นเหรอ
ตัวหนึ่งมัน อีกอีกตัวหนึ่งมันอ้อมออกเหรอ
ดาวพี่ดาวดาว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออไปตู้นู่นตัวหนึ่ง ตู้ซุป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 ไปตู้แล้วตัวหนึ่ง
พี่มาละ หน้าพี่เลย
ดาวดาวพี่
หลังยิงหลังยิงหลังยิงมัน
ใช่ใช่ฝันมันมีนะ ปั๊มป้าเมื่อกี้ยิงมา
เอาน้ำมันพี่
โอเคชั้นไหนน้อง
ปตทปอมปตท
ตู้มีตู้มีนะพี่เมื่อกี้
ปตทก็มาปตท
ตู้ยังอยู่นะพี่ตู้ยังอยู่นะ
อ๋อพี่เองพี่เองตัวตู้พี่เอง ลบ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  อ๋อสวย
เหี้ยโคตรเจ็บมันตายตัวนั้นอ่ะ โดนใหม่นะตัวนั้นอ่ะลงใหม่นะพี่โคตรเจ็บเลยขึ้นเบ้าอ่ะ
ใช่เหรอ อ้
ตาย
บ้านนี้มีพี่บ้านนี้
าว
เอาเลยพี่เอาเลย ขวามือเรามีตัวหนึ่ง เจ้าตัวนี้กัน ปีนขึ้นพี่นะ
อยู่บนบ้านอ่ะ
เห็นไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาที่หนึ่งคืนมาโอเค
เออต้องคือให้ได้
เอามันเอามันฝั่งนี้นัวอยู่พี่ ต้องลอย
แต่กอซ่าเอ็กรู้สึกว่าเสียงเร็วขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่า stack มันบวกอะไรบ้างเฮ้ยเกิดใหม่
ดาวหนึ่ง
แต่ยิงไม่ค่อยต่างกันมากกว่าแต่กอซ่าเอ็กยิงเร็วกว่า
ดาวหนึ่ง โอ้สี่ตัวเลยนะ
เฮ้ยหลายตัวเลยตัวนั้นอ่ะใช่ใช่
ตรงนั้นอ่ะ
ดาวพี่
เยอะเลย
โอ้ยไม่ตายออกนอกหมอก
โอ้โหเจ็บมากพี่เจ็บมาก ตรงตู้มีนะพี่
โอเคครับตรงพี่ตัวนั้นดาวหนึ่งอ่ะ
พี่กาย
มันมีตัวหนึ่งมันรอไปชุบเพื่อนอยู่ไม่รู้เหมือนกันจะชุบเพื่อนหรือเปล่า
วิ่งลองลอง มันน่าจะตายมันไม่ไหว ตรงพี่กายตรงตุ๊กตาเนี่ยมีตัวนะ
ทำไมขึ้น damage สิบวะ
โอ้ไม่ตายว่ะ
มันเข่าเข้าไปในเมืองได้ตัวหนึ่งหรอกก้อย ก็สะพานฝั่งนู้นเลย
ตายได้ยังพี่ แม็กน้องออกในตายยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหลือสองตัวนะพี่ ตุ๊กตาเนี่ยไอ้ไอ้อะไรตัวตัวกระต่ายเป็นหูกระต่ายนี่มีตัวหนึ่ง
น้องหมอหน้าพี่ตายละ ไอ้แสงระวังหลัง โอ้ เอากล้วยตาย ไอ้แสงมีเครื่องดีดไหม
ไม่มีพี่
โอ้ยยากเลยว่ะ เราต้องเล่นไหล่ขวาเนี่ยพี่กายระวังนะ มึงเข้าไปกลางวงเลยน่ะ
ซื้อไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
ให้กูทำยังไงล่ะพี่เออ
มีคนอยู่ขวาเรา ไปหนึ่งไปหนึ่ง ข้างบนมี
แม็กตรงนี้ตู้นี้ แต่ข้างบนนี้ยังไม่ตายพี่ผมยิงมันไหลโคตรเยอะเลย
บนไหน
คนที่พี่ยิงตะกี้อะที่เป้าขึ้นอะ หมูกระต่ายเนี่ยมันมันมีตัวหนึ่งขึ้นไปแล้วพี่
มันดานหนึ่งนะข้างบนน่ะคนละตี้กัน ไปตรงนี้เรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้แสงปาตะไคร้เลือดใส่ตรงนี้ดิ ไปแล้วมันวิ่งแล้ว
ตาย
ดาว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 
ตายข้างบนแล้วพี่
อุ้ยทำไมเมาส์มันหันไม่ออกวะเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
Team Wipeout.
อะไรมึงจะวัดอะไรกับกอซ้ายไอ้กูน้อง
ตัว ผมกลัวตัวไอ้ข้างบนนี่มันจะยิงเราฟรีอ่ะ โอ้ย แต่ไม่เนียน ไม่ร่วง
ไอ้วอลหมดแล้วพี่กายผมอะ
ยิงไฟมาเป็นเข้าเลย
พี่กายขอไอ้วอลหน่อยได้ไหมในบ้านอะ
มา มาเลย
โอเคได้ละ เสื้อเกราะไม่มีเลยว่ะ เหลือคนเดียวพี่ชายแป๊บนึงนะ
อยู่อยู่ข้างบนพี่บนหูกระต่ายอะ
อ๋อโอเค บนโลโบบนโลโบ เฮ้ยหน้ากูเลยพี่กายตรงนี้
นี่ไง มันลงมาแล้ว โอ้คนแรงเลยคอซ่า
โอ้ขนาดทะลุไอ้วอลเนี่ยดูดิ
มันท้อเลยนะ ท้อจัดเลยอะ
พี่กายเม็ดเดียวเลย กูบอกเลยว่าเม็ดเดียวเลย อะไรของมึงเนี่ยมึงจะบังมาทำไมวะ
ไอ้
โอ้ ยังจะล้ากูอีก
ล้านอะไรอ่ะกูยิงไปตั้งเยอะมึงบอกเม็ดเดียวอะไรอ่ะเม็ดเดียวเลย
อะไรกูยิงมันเยอะมากเอามึงถามน้องดูกูยิงเยอะมาก
กูยิงกูยิงแบบปึ้งปึ้งปึ้งไม่เห็นตายเลย
เฮ้ยยิงโดนหรือเปล่าฮะยิงโดนหรือเปล่า